อย่างที่บอกไว้ผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมเติบโตมานะครับรับเงินเดือนพี่น้องประชาชนผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะรับบำนาญมาจนทุกวันนี้ผมทนไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมจะไปฟ้องศาลปกครองผมก็ไม่ใช่ผู้เสียหายผมจะไปร้องต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมซึ่ง เสร็จภายในสามสิบวันนะ ผมก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นผมต้องอาศัยองค์กรของรัฐเนี่ยคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ มารับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะว่าปปชเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบสี่วงเล็บหนึ่งนะครับไต่สวนดำเนินคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จงใจเจตนาไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายหรือจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะครับเห็นไหมเป็นหน้าที่เขาโดยตรงเมื่อผมส่งวันนี้แล้วเนี่ยเขาจะต้องไปรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะ แต่บอกปปชไว้ไม่จำเป็นนะที่จะต้องรอระยะเวลาตามกฎหมายกำหนด นะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนวด การดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีนี่คุณต้องรีบทำ เสร็จพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าได้เอาเลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริยธรรมอย่างร้ายแรง ต้องส่งไปศาลฎีกานะครับ เป็นเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายใช่ไหมฮะชัดเจนคุณก็ต้องสรุปสำนวนส่งไปให้อัยการสูงสุด เพื่อฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเมื่อศาลฎีกาเขารับเรื่องไว้แล้วเขาประทับฟ้องต้องสั่งให้ นะผู้ที่ถูกร้องนี่หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับจนกว่าจะมีคำพิพากษา นะครับแล้วเมื่อมีคำพิพากษาตัดสินว่าผิดแล้วนะนอกจากจะลงโทษตามกฎหมายต้องตัดสิทธิ์ นะในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกสิบปีนะครับผมเตือนไปก่อนหน้านี้แล้ว นะในเมื่อคุณเศรษฐาไม่เชื่อผม ยังดื้อดึงนะเป็นคนทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ